นี่เป็นของฝันปีใหม่ ที่แม่จะให้ลูกๆทั้ง3คนของแม่ แต่มีข้อแม้ ต้องหมุนวงล้อเอาเองนะ พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
งั้นก็เริ่มยายแอนก่อนเลย
ค่ะ โห
ยายแอนได้เตารีด ต่อไปยายบิว
โห ได้ครกกับสากเนี่ยนะ
ช่วยไม่ได้แกหมุนได้เองนะ ต่อไปอ่ะก็เบนะลูก
อุ้ย
เฮ้ยผมได้เงินสด5 ล้านบาท
ยินดีด้วยนะลูก
โห แม่ ทำไมหนูกับบิวอะได้เตารีดแล้วก็สากกับครกแต่ว่าตะเบอะได้เงินสดอยู่คนเดียวเลยอะ
เอาแม่ก็บอกแล้วไงว่าให้หมุนวงล้อเอาเองแม่ไม่ได้โกงนะ
พวกหนูก็ไม่ได้ว่าแม่โกงสักหน่อยนี่คะแค่อิจฉาตะเบเฉยๆอะ
เอานะก็แค่ขำๆอ่ะแค่ของฝันเองป้าเข้าบ้านไปกินข้าวกันเถอะ
ไม่ว่างแม่ พอดีผมมีธุระ
เอาแม่ก็นึกว่าลูกจะอยู่ฉลองปีใหม่กับแม่ซะอีก
ขอโทษนะแม่ไว้วันหลังแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรแม่ ถึงเบมันไม่ว่างอ่ะ เดี๋ยวหนูอยู่กินข้าวเป็นเพื่อนแม่เอง
ไม่เอาละ ถ้าลูกๆอยู่ไม่พร้อมหน้าน่ะแม่ก็ไม่อยากกินแล้ว พวกแกมีอะไรไปทำก็ไปทำเถอะปะ
แม่นะแม่ คิดว่าฉันดูไม่ออกหรือไง ว่าที่กินไม่ลงอ่ะเพราะว่าตาเบไม่อยู่ด้วย
ไม่เอาน่าบิว
โหพี่แอน ฉันก็ไม่ได้อยากจะว่าว่าแม่ลำเอียงหรอกนะ แต่มันก็เห็นเห็นกันอยู่อะ
เอาน่าอย่าคิดมากเลยกลับบ้านกันดีกว่า เอาโค้กไปด้วย ไป
ช่วยหน่อยได้ไหมมันหนัก
ไป มา
โอ้โห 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 โชคดีจังเว้ยอยู่ๆก็ได้เงินมาตั้ง5 ล้านแบบนี้ต้องฉลอง ไอ้อาม ฮัลโหลไอ้อามปีใหม่ว่างปะวะเออดีเลยงั้นไปดื่มกันไหมเดี๋ยวงานนี้ฉันเลี้ยงเองนะเว้ย เออเจอกันเพื่อน โอ้โห
ไหวไหมครับคุณท่าน
โทรหาตาเบให้ฉันหน่อย บอกว่าฉันไม่สบาย ให้มาพาไปหาหมอที
ครับ
จนแก้วดีวะ เออ อะไรวะ โอ้ ใครมันโทรมาวะเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลครับคุณเบ คุณท่านไม่สบายครับ
อะไรวะไม่ได้ยินอ่ะพูดอะไรของแกวะ
คุณท่านป่วยครับ พาคุณท่านไปหาหมอทีครับคุณเบ
โอ้ยไม่ว่างเว้ยแกพาไปหาเองดิไม่ว่างกินเหล้าอยู่ กินต่อกินต่อเว้ย ชนชน
คุณท่าน คุณท่าน คุณท่านครับ คุณท่าน คุณท่านเป็นอะไรไหมครับ คุณท่าน คุณท่าน
เบ
คุณท่านครับ คุณท่าน คุณท่านฟื้นแล้วเหรอครับ
นี่ตาเบล่ะ ตาเบไม่มาหาฉันเลยเหรอ
ผมโทรหาแล้วครับ แต่คุณเบย์ไม่ว่าง เห็นบอกว่าติดฉลองปีใหม่อยู่ครับ
นี่ตาเบเห็นปีใหม่สำคัญกับแม่เหรอ
คุณท่านครับ ผมว่าคุณท่านบอกความจริงลูกๆไปเถอะนะครับ ว่าคุณท่านเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับ
ฉันก็ว่าจะบอกแล้วล่ะ แต่ขอให้ผ่านพ้นปีใหม่ไปก่อน ฉันไม่อยากให้ลูกฉันเครียดเรื่องเนี้ย โดยเฉพาะตาเบ
ไหนๆคุณเบย์ก็มาเยี่ยมคุณท่านแล้ว ผมว่าผมตามคุณแอนคุณบิวมาเยี่ยมคุณท่านดีไหมครับ
สองคนนั่นเขาจะมาเหรอ ป่านเนี้ย เขาก็คงไม่พอใจฉันกันหมดแล้ว
ไม่หรอกครับคุณท่าน
แกก็รู้นะต้า ว่าฉันน่ะทำอะไรกับยายแอนยายบิวไว้บ้าง สองคนน่ะคงจะไม่ยกโทษให้ฉันหรอก
เอาอะไรจ้ะพี่
คุณบิวครับ
ต้า นายมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ท่านเข้าโรงพยาบาลครับ
อะไรนะ แม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลเหรอ
ใช่พี่
วิถ้าอย่างนั้นเรารีบไปกันเถอะ ไปเร็ว ไปไปไป
แม่
แม่
แอน บิว ต้า นี่เธอ
ผมขอโทษครับ แต่ผมคิดว่าคุณท่านป่วยเป็นมะเร็งขนาดนี้ ลูกๆของคุณท่านควรรับรู้ไว้ครับ
แม่ แม่ป่วยเป็นมะเร็งเหรอ
ไม่จริงใช่ไหมแม่
แม่ขอโทษ
แม่ทำไมแม่ป่วยเป็นมะเร็งทำไมแม่ไม่บอกพวกเราอ่ะ
แม่ก็กะว่าจะบอกพร้อมๆกันทีเดียว แต่ไม่มีโอกาส
โอ้แม่
แอน บิว แม่ขอโทษ
เดี๋ยวพี่โทรหาเบก่อน
อากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย โทรมาวะ พี่แอน โอ้ยจะโทรมาอีกทำไมวะเนี่ยนี่อย่าบอกนะว่าจะโทรมาขอยืมเงินอะฝันไปเถอะ อุตส่าห์หนีมาเที่ยวเมืองนอกแล้วแท้ๆเนี่ยยังจะโทรตามอีกเหรอ ปิดเครื่องเลยก่อน
เอา ตัดสายทิ้งเฉยเลย เวลาคับขันแบบเนี้ยทำไมติดต่อไม่ได้เนี่ย
ช่างเถอะแอน เบมันคงกำลังเที่ยวสนุกอยู่อะ
แม่แต่เรื่องสำคัญขนาดเนี้ย เบมันควรต้องรู้นะแม่
ช่างเถอะแอน บิว ไปทำเรื่องกับหมอ แม่อยากกลับบ้านน่ะ ถ้าแม่จะตายอ่ะ แม่ขอไปตายที่บ้าน
แม่ แม่อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ แม่จะไปไหนจะพวกเราสองคนไม่ได้ทั้งนั้นหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมอะแม่ ไม่เอาอะ
ความตายอ่ะ มันห้ามกันไม่ได้หรอกนะลูก
แม่รู้ดี
เสร็จแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวหนูห่มผ้าให้นะคะ
แม่คะ โจ๊กหมูร้อนๆของโปรดแม่มาแล้วค่ะ มาค่ะ หนูป้อนนะคะ มาค่ะ หนูป้อนนะคะ นี่ค่ะ
แอน บิว แม่ขอโทษนะ
ขอโทษเรื่องอะไรคะแม่
ที่ผ่านมา แม่สนใจแต่ตาเบ ไม่ได้สนใจลูกสองคนเลย แม่นี่เป็นแม่ที่แย่จริงๆ ที่รักลูกไม่เท่ากันนะ
แม่ไม่ต้องขอโทษอะไรพวกเราสองคนทั้งนั้นละค่ะ ถึงยังไงอ่ะแม่ก็เป็นผู้มีพระคุณสูงสุดของพวกเราทั้งสอง
พวกหนูสองคนน่ะ ไม่เคยโกรธแม่เลยนะคะ แม่ ไม่ต้องร้องแล้ว กินข้าวต้มต่อดีกว่าค่ะ หนูป้อนนะ
กินเยอะๆนะคะ
อ้ำ <laughs> อร่อยไหมคะ
เบ แกมาทำไม ฮะ ไม่ละอายใจตัวเองบ้างหรือไง
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ยฮะนี่มันงานศพแม่ไม่ใช่เหรอฉันก็ต้องมาดิอีกอย่างวันนี้วันเปิดพินัยกรรมด้วยไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมตอนที่แม่มีชีวิตอะพี่ถึงไม่โผล่หัวมา พี่แม่งเป็นลูกภาษาอะไรวะ
เนี่ยก็จะพูดให้มันได้อะไรขึ้นมาฮะแม่เขาก็จากไปแล้วจะอะไรอีก
ที่ฉันพูดอะก็เพราะว่าฉันรู้ว่าแม่รักพี่มาก รักกว่าพวกเราสองคนซะอีกอะ แต่นี่เหรอคือสิ่งที่พี่ตอบแทนแม่ในช่วงชีวิตสุดท้ายของแม่
นี่แกจะพูดอะไรก็พูดไปเลยแม่คงไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก
มากันครบแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นเรามาเปิดพินัยกรรมกันเลยนะครับ
เปิดเลย ฉันก็อยากรู้ว่าแม่ให้อะไรฉันบ้าง
ข้าพเจ้านางดาแก้วมณีเขียนพินัยกรรมฉบับนี้เพื่อยกทรัพย์สินของข้าพเจ้าอันได้แก่บ้านและที่ดิน รวมมูลค่า50 ล้านบาท เงินสดในธนาคาร50 ล้านบาท และรวมทรัพย์สินอื่นๆอีก20 ล้านบาท ให้แก่ นางสาว นิดาพรแก้วมณีและนางสาว สมนพัฒน์แก้วมณีโดยแบ่งเท่ากันทั้งสองคน ข้าพเจ้าขอรับรองว่าได้เขียนพินัยกรรมฉบับนี้ด้วยสติสัมปชัญญะครบทุกประการ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมมันไม่มีชื่อฉันอยู่ในพินัยกรรมวะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเฮ้ย
ไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกครับทั้งหมดนี่เป็นความประสงค์ของคุณท่านก่อนที่คุณท่านจะเสียครับ
ไม่
คุณท่านมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
ตา ฉันอยากเปลี่ยนพินัยกรรมใหม่นะ ฉันจะยกสมบัติให้ยายแอนกับยายบิวคนละครึ่งเท่าๆกัน
คุณท่านหมายความว่า
ที่ผ่านมาน่ะฉันไม่เคยสนใจยายบิวกับยายแอนเลย แต่ตอนนี้ ฉันรู้แล้วว่าฉันควรจะให้ใคร จัดการให้ฉันทีนะ
ครับคุณท่าน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงฉันไม่เชื่อมันต้องไม่ใช่แบบนี้หรอวะ แม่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 ฟื้นขึ้นมาอยู่นี่นะมาแก้พิธีกรรมให้ผมเดี๋ยวนี้เลยผมไม่ยอมจริงด้วยแม่
หยุดนะเบ ก็เพราะว่าแกเป็นแบบนี้ไงแม่เขาถึงได้แก้พินัยกรรมอ่ะ มันก็สมควรแล้วแหละเพราะว่าพี่ไม่เคยดูดำดูดีแม่เลย
โถ่ นี่พวกแกทำแบบนี้กับฉันได้ไงวะ แม่นะแม่ คุณครับคือผมขอถามทางหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อครับ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้คุณจะถามอะไรผมนะครับ
อ๋อ คือผมจะถามว่า ไอ้ทางเนี้ยเป็นทางที่ทะลุไปซอย101หรือเปล่าครับ
101เหรอครับ
ใช่ครับ
101ต้องเลี้ยวไปทางนี้ครับ
อ๋อ ผมก็วนอยู่ตั้งนานขอบคุณมากครับพี่
เอาวะ ตามไปดูแล้วกัน มันจับผู้หญิงคนนี้มาจริงๆด้วย คุณผมมาช่วยแล้ว
ขอบคุณนะคะ ฉันคิดว่าคุณจะไม่มาช่วยฉันแล้วคุณช่วยแก้มัดให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ไอ้หมอนั่นมันไปเข้าห้องน้ำอยู่อะค่ะ
ได้ครับ
ดูดิ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย แก นี่แกมันโจรนี่ ส่วนคุณ คุณก็เป็นนางนกต่อให้มันเหรอ นี่ผมอุตส่าห์มาช่วยคุณนะเนี่ยทำไมคุณทำกับผมแบบนี้อ่ะ
ก็เพราะว่าคุณโง่ไง พวกเราถึงชอบ
คนดีที่โง่แบบแกเนี่ยนะ มันทำให้ชีวิตพวกเราเนี่ย สบายมากขึ้น <laughs> โถ่เว้ยพวกนี้ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วเจ้าเงินที่ไหนมาจ่ายวะเนี่ย
โอ้ย พี่
อะไร
พี่ดูโน่นดิ พี่ดูดิ ทำไมผู้ชายคนนั้นเขาดูใจดีจังเลยอะ นี่พี่ เราปลอมตัวไปเป็นขอทานไปขอเงินบ้างดีป่ะ
เฮ้ยน้องโง่ คิดอะไรตื้นๆระดับความเร็วอย่างฉันเนี่ยนะไม่เห็นต้องไปนั่งเป็นขอทานให้มันลำบากเลย
เหรอ แล้วพี่จะเอายังไงอะ
ใช่ใช่วันนี้ฉันกดเงินมาเยอะแกเอาไปเลยแล้วปล่อยฉันไป
เงินแค่เนี้ยมันจะไม่พอเลยวะฮะ แกรวยมากกว่านั้นไม่ใช่เหรอฮะ
เฮ้ย แกอยากได้รถใช่ไหมแกเอาไปเลยฉันให้
ไอ้รถเนี่ยนะ ฉันเอาอยู่แล้วเว้ย แต่ฉันเนี่ยแค่อยากได้มากกว่านั้น อะ ลุกดิวะ ฉันบอกให้ลุก
ลบ
แกจะพาฉันไปไหนเนี่ย
<laughs> ก็ไปบ้านแกไงรวยมากไม่ใช่เหรอไป
ไปดิวะ ไป
โห พี่ ดูบ้านมันดิ
นี่นางเบล อย่าเพิ่งโมโอเอรีบไปได้แล้วไปค้นของมันมาให้หมดเลยไป
อ๋อ พี่ฉันเจอเงินตั้ง500แน่
อะไรกันเนี่ย แค่เงิน500เธอก็ตื่นเต้นแล้วเหรอ ดูฉันนี่
โหสวยจังเลยอะ
เฮ้ย นี่ เรือนี้เนี่ยน่าจะแพงอยู่นะ ฉันว่าน่าจะขายได้ตั้งหลายตังค์
แกอยากได้อีกไหม เดี๋ยวฉันจะเปิดลิ้นชักที่ซ่อนเงินให้
เอาไงดีพี่
ไม่ต้องคิดมากนะ ฉันให้หมดเลยขออย่างเดียวอย่าเอาชีวิตฉันเลย
ได้ แต่เป็นว่าถ้าแกตุกติกแล้วล่ะก็ แกได้ม่องเท่งแน่
ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่นะคือฉันจะให้ทุกอย่างแกจริงแกเชื่อฉันสิ
ไป
นี่กุญแจลิ้นชัก ลองไขดูสิ
แกนี่มันเป็นคนดีจังเลยนะ
พี่แต่ว่ามันเห็นหน้าเราแล้วนะพี่จะปล่อยมันไปจริงๆเหรอ
ใครบอกว่าฉันจะปล่อยมันไป
ไหนแกสัญญาแล้วไงว่าแกจะปล่อยฉันไปอ่ะ
เพื่อน ฉันเนี่ยจำเป็นต้องปิดปากแกนะเว้ย เพราะคนที่รักษาความลับที่ดีที่สุดเนี่ย นั่นก็คือคน ที่มันไม่หายใจแล้วเว้ยเพื่อน
เฮ้ยหยุด นี่เจ้าที่ตำรวจ คุณไม่เป็นไรนะครับ
เกือบไปครับ เดี๋ยวผมขอคุยกับคนร้ายหน่อยนะครับ รู้ไหมพวกแกพลาดตรงไหน พวกแกคิดว่าตัวเองฉลาด ใช่ ฉันยอมรับ แต่พวกแกมันโลภเกินไป ถ้าพวกแกยอมเอาแค่เงินสดที่ฉันกด ATM มาวันนี้ แกก็คงไม่ต้องโดนจับ แกเคยได้ยินไหมสุภาษิตที่ว่าโลภมากลาภหาย <laughs> เอาตัวมันไปเลยครับคุณตำรวจ
ไปเฮ้ย
ไปนะคุณตำรวจไป
ฝากไว้ก่อนนะแก
ไป